เราขวัญใจสวัสดีที่พบกัน ฉันพบเธอแสนอุ่นใจในทุกการ หากรำคาญถึงอย่างไรต้องขออภัย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะมาเจอกันในเพจนะคะ <laughs> เดี๋ยวถ้ามัน เดี๋ยวถ้าไลฟ์ในเพจแล้ว ไม่ดึกนะคะ เดี๋ยวจะไปไลฟ์ใน TikTok ต่อนะคะทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ อะโนไทยใช่ไหมคะ สวัสดีนะคะ น่ารักมากครับ ขอบคุณค่ะพี่นุ่น มาแล้วค่ะ วันนี้เจอกันในเพจนะคะ สวัสดีเบล สวัสดีค่ะ ณัฐมน สวัสดีนะคะ น่ารัก ขอบคุณค่ะ พี่โจอีบอยนะคะ โอ้โห <laughs> ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาร้องเพลงให้ฟังนะคะ แล้วก็อีกสามวัน อีกสามวันเท่านั้นนะคะ ทุกคนเรามีนัดกันที่ช่องเบลนิพาดา Official นะคะ อีกสามวัน หนูจะปล่อยเพลงแชทป่าช้านะคะ ทุกคนเป็นเพลงที่สองในอัลบั้มอีหลาเบลนะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนเข้าไปปั่นวิวกันเยอะๆนะคะ สวัสดีน้องปลาย <laughs> ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ สวัสดีพี่ฝ้ายคนสวยนะคะ <laughs> สวัสดีทุกคนเลยค่ะ วันนี้ขอเพลงได้นะคะ ถ้าเพลงไหนที่หนูร้องได้หนูก็จะร้องให้ฟังนะคะ แต่ถ้าเพลงไหนที่ร้องไม่ได้ก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะทุกคน สวัสดีจ้า หนูรอฟังพี่หัวเราะ โอ้ยเนาะ อย่าลืมนะคะ วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนี้อีกสามวันเท่านั้นนะคะทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ที่หนูไม่ค่อยไลฟ์ในเพจนะ ไม่ใช่อะไรหรอก เพราะว่าในเพจมันไม่มีฟิลเตอร์ ไม่มีฟิลเตอร์แล้วเป็นไรล่ะ ทุกคนก็จะจำหน้าจริงเราไม่ได้ไง เพราะเราใส่แค่ฟิลเตอร์ <laughs> สวัสดีทุกคนนะคะ เดี๋ยวจะร้องเพลงให้ฟังนะคะวันนี้ นี่มันห้องแชท หรือว่าอยู่ป่าช้า เงียบจนกลัวผีมาถึงขั้นว่ามิดซีลี โพสโสดกี่ครั้ง ยังไม่เป็นผลสักที แชทยังเรียบร้อยดีไม่มีไม่เด้งไม่โดน หลังจากที่เราไม่ได้ไลฟ์สดในเพจนานมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเราแอบไป TikTok นะคะ <laughs> เดี๋ยวถ้าวันนี้ไม่ค่ำเราก็จะไป TikTok เช่นเดิมเช่นเคยนะคะ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีค่ะทุกคน กล่องของขวัญ ได้ค่ะ เดี๋ยวร้องให้ฟังนะคะ ตอนนี้ผลงานเพลงกล่องของขวัญกี่วิวแล้วคะทุกคน ใครที่ยังไม่ฟังนะคะ พิมพ์เข้าไปว่า กล่องของขวัญได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ชื่ออะไรกันบ้างคะทุกคน ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ทุกท่านด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า น้องบุญญาพร น้องอิงอิงใช่ไหมคะ น่ารักมาก ขอบคุณค่ะ แรปให้ฟังหน่อยครับ โอ้ยเนาะ สวัสดี สำบายดี พี่น้อง ทางสปป.ลาวทุกคนนำเด้อนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสภาพอากาศบ้านใครฝนตกหรือเปล่าคะ แค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้นมีฝนตกไหม ชอบตอนพี่หัวเราะจังค่ะ <laughs> ขอบคุณจ้า สวัสดีทั้ง หนึ่งพัน ท่านนะคะ ชื่ออะไรกันบ้างเนาะ สวัสดี ทุกท่านนะคะ เราก็จะพูดอยู่แบบนี้ค่ะ ย้ำๆไปเรื่อยๆ <laughs> สวัสดีทุกท่านนะคะ พี่เบลไม่ไลฟ์ใน TikTok หรอคะ ไลฟ์ค่ะ ถ้าถ้าไลฟ์ในเพจเสร็จไม่ดึก เดี๋ยวจะตามไป TikTok นะคะทุกคน ให้ทุกคนตามไป TikTok นะ เตะเก้าอี้เจ็บบ่ <laughs> พี่แจ๋วเจ็บค่ะทุกคน ขาข้างซ้ายหนูแม่หนูเต้นลง TikTok แล้วบัดทีนี้หนูไปเตะโต๊ะแม่เจ็บว่าซั่น หมอลำหน่อยลูก สวัสดีค่ะ คุณแม่คนสวยนะคะ <laughs> ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูร้องให้ฟังนะคะ ร้อนมาก ที่นี่ก็ร้อนเหมือนกันค่ะ กินข้าวแลงไป กินแล้วค่ะ กินข้าวกับหยัง กิน กินโยเกิร์ตค่ะ ไม่ได้กินข้าวเย็นนะคะทุกคน สวัสดีคุณก้องนะคะ Happy Birthday ด้วยนะ สวยงามขอบคุณค่ะ